สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงเคยเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ 4shared ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่สามารถให้เราใช้ ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟล์งานประเภทเพลงวิดีโอ หรือว่าเอกสารภาพถ่ายหนังสือต่าง ๆ นะคะนั้นคุณสามารถอัปโหลดไฟล์เข้าไปเก็บไว้ที่ 4shared แล้วก็ไปค้นหาไฟล์เอกสารที่คุณต้องการหรือไฟล์อื่นที่คุณต้องการผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่คนไทยนิยมพอสมควรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะแอป 4shared ที่ สามารถที่จะเข้าไปใช้งานเว็บไซต์แห่งนี้ผ่านอุปกรณ์ Android ได้แบบง่ายๆนะคะ ผ่าน smartphone หรือว่าแท็บเล็ตของคุณนะคะ ดิฉันแนะนำ แอปที่มีชื่อว่า 4shared ค่ะ เข้าไปค้นหาที่ Play Store นะคะ เว็บนี้ 4shared ตัวนี้เลย ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแอปฟรีค่ะ ก็ทำการ ติดตั้งก่อนที่จะใช้งานนะคะ คลิก install accept เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเราจะมาลองใช้งานกันดูนะคะ แอปนี้นะคะ คุณสามารถเข้าไปค้นหาไฟล์งานผ่านแอปนี้ได้โดยตรง แล้วก็ดาวน์โหลดและอัปโหลดได้เลย เรียกว่าสะดวกสบายภายในแอปเดียวนะคะ ก็ รอสักครู่นะคะ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ หลังการติดตั้งเสร็จก็จะมีไอคอนนะคะ 4shared ปรากฏอยู่บน หน้าจอ smartphone หรือแท็บเล็ตของคุณนะคะ ก็เข้าไปใช้งานคลิกผ่านแอปนี้ไปเลย เดี๋ยวเราจะลองไปค้นหาไฟล์จาก 4shared นะคะ อันนี้ยกเลิกไปเลยนะคะ เห็นข้อความเมื่อกี้ เอาละล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ คุณมี Account ของ 4shared ผ่านอะไรบ้าง ดิฉันจะเชื่อมต่อผ่าน Facebook ซึ่งดิฉันสมัครเข้าใช้บริการผ่านตัวนี้นะคะ รู้สึกว่ามันสะดวกที่สุดแล้ว เอาละขั้นตอนแรกจะค้นหาไฟล์ เวลาเราจะค้นหาก็นี่เครื่องหมายแว่นขยายเข้าไปค้นหา มีไฟล์หลายประเภทนะคะ ดิฉันจะค้นหาไฟล์ อันนี้ My File ก็ค้นหาไฟล์ของตัวเอง มีไฟล์อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวค้นหาเป็นเพลงแล้วกัน มันเหมือนจะยกตัวอย่างง่าย ค้นหาไฟล์เพลง เอาเพลงอะไรดี ชื่อเพลง พรหมลิขิตไหม พรหมลิขิต ลองเพลงนี้เนาะBig Ass ปานธนพร <laughs> เอาแบบเก่าๆหน่อยสุนทราภรณ์นี่แหละ ผมลิขิตกับสุนทราภรณ์ โอเค ถ้าเราเปิดตรงนี้มันก็จะเป็น loading แล้วมันก็จะเล่นเพลงนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงเพลง ถ้าคุณจะดาวน์โหลดนะคะ นี่ไอคอนตรงนี้เลย เอาละลองดาวน์โหลดมาดูซิ คลิกเลยค่ะ คลิกดาวน์โหลด You will download file สุนทราภรณ์พรหมลิขิต mp3 ค่ะ เอาตัวนี้แหละ เก็บไว้ที่นี้ค่ะ SD card 0 4shared.com my 4share นะคะ just one เก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้เพียงครั้งเดียว ครั้งอื่นอาจจะ ตั้งค่าไปที่อื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูก่อน ดาวน์โหลดเสร็จยัง โอ้เหลือได้ 54% ละ กดปึ๊บ หยุดเล่นก่อน เดี๋ยวรอดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะคะ เอาละเราจะย้อนกลับไป เมื่อกี้เป็นวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ละ เดี๋ยว น่าจะดาวน์โหลดเสร็จแล้ว 100% หรือเปล่า โอเค สุนทราภรณ์พรหมลิขิตดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เปิดฟังหน่อย เดี๋ยวเป็นคลิกก็เปิดฟัง โอเค อ่ะ เรียบร้อย ดาวน์โหลดไฟล์เก็บไว้ที่ตัวเครื่อง เรียบร้อยแล้วค่ะ Stop เอาละทีนี้เราจะมาอัปโหลดกันดูบ้างนะคะ ถ้าเกิดเราจะอัปโหลดไฟล์ไปยัง 4shared นะคะ อัปโหลดไฟล์จาก มือถือเรานี่แหละ แท็บเล็ตเรานี่แหละไปยัง 4shared ดิฉันขอยกตัวอย่างจะอัปโหลด มันจะสามารถอัปโหลดได้จากกล้อง จากอุปกรณ์ ค้นหาไฟล์จากอุปกรณ์ แล้วก็จากโฟลเดอร์นะคะ ดิฉันยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน from camera จากกล้อง ไปถ่ายรูปล่าสุด เอารูปนี้เนาะ รูปท้องฟ้า <laughs> รูปท้องฟ้า ไปถ่ายรูปก้อนเมฆ แล้วก็ติ๊กเลือกรูปภาพนะคะ คุณสามารถเลือกได้หลายรูปนะ เสร็จแล้วก็คลิกอัปโหลดเลย นะมาดู Tap to view current activity นะคะ ก็คือการทำงานเราล่าสุดเมื่อกี้เราทำงานอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดู อ่ะ1 left uploading file อันไฟล์กำลังอัปโหลด 1 ไฟล์นะคะ เดี๋ยวรอให้อัปโหลดเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าไฟล์รูปภาพท้องฟ้าเมื่อกี้ ขึ้นไปเก็บไว้ที่ 4shared ไว้หรือยัง ยังไม่มีนะคะ ตรงนี้เป็น โฟลเดอร์ 4shared ที่เราอัปโหลดไปก็จะมีไฟล์อยู่ที่นี่ มาละไฟล์อัปโหลดไปยัง 4shared เรียบร้อยรูปนี้เลย เข้าไปดูหน่อย ค่ะ รูปภาพท้องฟ้า วันนั้นฝนจะตก มีท้องฟ้ามืดครึ้มก็เลยถ่ายรูปไว้ ไม่รู้บ้านคุณอากาศร้อนเหมือนบ้านดิฉันไหมคะยังกันอยู่บนพระอาทิตย์ ร้อนมาก โอเค ย้อนกลับมานะคะ นี่ก็เป็นวิธีการ ใช้งานแอป 4shared เพื่อที่จะดาวน์โหลด ค้นหาแล้วก็อัปโหลดไฟล์ในเว็บไซต์ 4shared.com นะคะ ก็คิดว่าแอปนี้ น่าจะตอบสนองการใช้งานผ่านเว็บ 4shared ได้มากที่สุดแล้วล่ะ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ